จังหวัดเชียงใหม่สรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนมีผู้เสียชีวิตจำนวน เก้า ราย เกิดอุบัติเหตุจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง ผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน และดำเนินการยึดรถทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบสอง คัน เทศบาลตำบลเชิงดอยจัดเทศกาลปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงที่หาดทรายหนองบัวพระเจ้าหลวงหน้าเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานประเพณีปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เชียงใหม่จัดงานเป๋าเวณีปีใหม่เมืองภายใต้แนวคิดสมโภช หกสิบ รอบนักษัตร เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่สุขกายเย็นใจไร้แอลกอฮอล์เน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวล้านนาอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่สืบฮีตสานฮอยวิถีชีวิตภูมิปัญญาย้อนรอยปีใหม่เมืองในอดีต สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ แห่งนี้นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผมพัชรพัฒน์ธนสินบรณาและทีมงานก็จะนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับเพราะว่ามีการจัดงานเทศกาลดนตรีนะครับหลายที่เลยนะที่ทั้งที่กาดสวนแก้วแล้วก็ที่เมย่าแล้วก็เซ็นทรัลเฟสคนเยอะมากนะครับเล่นกันอย่างสนุกสนานผมก็ไปเที่ยวมานะครับก็เห็นบรรยากาศนะครับเป็นครื้นเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับและดูเหมือนปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เพิ่มเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วยและด้วยอากาศที่ร้อนมากนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาทำให้มีคนออกมาเล่นน้ำเนี่ยกันอย่างมากมายเลยนะครับเพื่อดับร้อนกันนะครับแล้วก็อย่างที่เป็นประจำทุกปีนะครับก็จะมีการรณรงค์เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุซึ่งโครงการรณรงค์นะครับมีการจัดการทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เชียงใหม่ก็ยังมีการจัดการอย่างขยันขันแข็งนะครับในทุกภาคส่วนนะครับแต่ว่าก็ยังมีสถิตินะครับที่เกิดอุบัติเหตุอย่างมากมายทุกๆปีอย่างปีนี้นะครับที่เชียงใหม่นะครับก็ได้มีการสรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับมีผู้เสียชีวิตจำนวน เก้า ราย เกิดอุบัติเหตุจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้งมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนและดำเนินการยึดรถทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบสอง คันที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นายกฤษธนาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาโดยสรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาสรุปมีผู้เสียชีวิตที่เกิดจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นสูงสุดได้แก่ อำเภอสันป่าตองจำนวนสี่ครั้ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ ฮอด สารภี ชัยปราการจำนวนสามครั้ง อำเภอจอมทอง เชียงดาว ดอยสะเก็ด ฝาง สันกำแพง สันทราย อมก๋อย แม่วาง ดอยหล่อ มีอุบัติเหตุจำนวนสองครั้ง อำเภอแม่อาย และอำเภอแม่ออน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจำนวนหนึ่งครั้ง ส่วนอำเภอที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดจำนวนห้าคนคืออำเภอฮอด อำเภอสันป่าตองจำนวนสี่คน อำเภอเมืองเชียงใหม่ สารภี ดอยสะเก็ด ชัยปราการ ดอยหล่อ จำนวนสามคน อำเภอจอมทอง เชียงดาว ฝาง สันกำแพง สันทราย อมก๋อย แม่วาง จำนวนสองคน อำเภอแม่อาย แม่อ่อน จำนวนหนึ่งคน ส่วนอำเภอที่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ มีทั้งหมดเก้าอำเภอได้แก่ อำเภอแม่แจ่ม แม่แตง แม่ริม สะเมิง พร้าว หางดง ดอยเต่า เวียงแหง และกัลยาณิวัฒนา ส่วนสำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสามอันดับแรกนะครับได้แก่ หนึ่ง เมาสุรา สอง ตัดหน้ากระชั้นชิด สาม ทัศนวิสัยไม่ดี ประเภทยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับก็คือจักรยานยนต์จำนวนสามสิบสามครั้งรถปิกอัพจำนวนสามครั้งสรุปรวมสถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่รวมห้าวันนะครับมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นจำนวนเก้ารายเกิดอุบัติเหตุจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งมีผู้บาดเจ็บหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน ครับสถิตินะครับก็ยังคงสูงขึ้นนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับสำหรับเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ประชาชนนะครับก็ได้เที่ยวนะครับสงกรานต์เนี่ยอย่างระมัดระวังนะครับเพราะอันดับนะครับที่การเกิดอุบัติเหตุก็อันดับแรกก็เกิดจากการเมาสุราแน่นอนนะครับเวลามีเทศกาลคนคนเราก็จะมีการสังสรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะครับก็มีการดื่มเหล้ากันนะครับยังไงก็ถ้าดื่มเนี่ยก็อย่าขับนะครับเพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยทั้งตนเองและเพื่อนร่วมถนนด้วยนะครับสิ่งที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นไปแล้วก็ขอให้เทศกาลครั้งต่อๆไปนะครับก็ขอให้ยังไงก็ช่วยกันดูแลในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับผม ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมที่เทศบาลตำบลเชิงดอยได้มีการจัดเทศกาลปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงที่หาดทรายหนองบัวพระเจ้าหลวงหน้าเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลตำบลเชิงดอยจัดงานเทศกาลปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงที่หาดทรายหนองบัวพระเจ้าหลวงหน้าเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในช่วงเช้าได้มีการทำบุญและในช่วงบ่ายมีการจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านซึ่งมีมวยไทยมวยใบตอง นายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยเป็นประธานจัดงานได้กล่าวว่า การจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองหนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปีนี้ขึ้นนะครับโดยพิธีการในช่วงเช้าได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษตามด้วยประเพณีสืบชะตาผู้สูงอายุในตำบลทั้งหมด จากนั้นได้มีการสาธิตการประกอบอาหารพื้นเมืองที่เป็นมงคลในวันปีใหม่เมืองเช่นการทำอาหารมีแกงขนุนแกงจอผักกาดแกงแคและทำน้ำพริกอ่อง ตลอดการจัดงานมีการแสดงพื้นเมืองให้ชมอย่างต่อเนื่องจากศูนย์เด็กเล็กจำนวนสี่แห่งในหมู่บ้านประกอบด้วย โรงเรียนบ้านล้องขี้เหล็กโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดงและกลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลเชิงดอยจัดแสดงฟ้อนเล็บโดยภายในงานนะครับได้มีการแสดงสะล้อซอซึงให้ชมตลอดงาน ที่น่าสนใจในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะครับก็คือการแข่งขันชกมวยตองตึงการแข่งขันชกมวยไทยซึ่งระหว่างการแข่งขันได้มีหนุ่มๆชาวอำเภอดอยสะเก็ดมาร่วมชมเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามในช่วงกลางคืนก็มีการแสดงดนตรีพื้นเมืองและมีการละเล่นต่างๆตลอดทั้งคืนให้ชาวบ้านได้สนุกในช่วงวันสงกรานต์ปีนี้ซึ่งถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี ครับที่เทศบาลตำบลเชิงดอยก็มีการจัดงานนะครับเทศกาลปีใหม่เมืองหนองพบพระเจ้าหลวงเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วซึ่งปีนี้ก็อย่างที่แจ้งไปว่ามีการจัดงานอย่างสนุกสนานแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการร่วมงานในปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคาดว่าเทศบาลตำบลเชิงดอยจะต้องจัดได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่พลาดก็รอปีหน้าแล้วไปเที่ยวกันนะครับสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้จัดงานประเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ภายใต้แนวคิดสมโภช หกสิบ รอบนักษัตร เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่สุขกายเย็นใจไร้แอลกอฮอล์ซึ่งเน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวล้านนาอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่สื่อพี่สารหอยวิถีชีวิตภูมิปัญญาย้อนรอยปีใหม่เมืองในอดีต ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เมืองหรือวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่สุขกายเย็นใจมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ บริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเมืองเชียงใหม่เป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวต้อนรับและให้การสนับสนุน สำหรับการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ภายใต้แนวคิดสมโภช หกสิบ รอบนักษัตร เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบเก้า สุขกายเย็นใจไร้แอลกอฮอล์การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวล้านนาอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่สื่อพีสารหอยวิถีชีวิตภูมิปัญญาย้อนรอยเชียงใหม่เมือง โดยมีการตกแต่งจำลองภาพย้อนยุคปีใหม่เมืองเชียงใหม่ในอดีตด้วยการตกแต่งบรรยากาศแบบล้านนาโบราณประดับตกแต่งช่อตุงเจดีย์ทรายและจำลองบ้านวิถีชีวิตล้านนาทั้งการทำอาหารและทำขนมพื้นเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเล่นน้ำในคูเมืองเข้ามาเรียนรู้และร่วมกิจกรรมประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ผ่านการสาธิตต่างๆครับสำหรับสงกรานต์ที่ผ่านมาก็สนุกสนานนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่เองก็ดีหรือว่าชาวจังหวัดอื่นที่เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้กลับมาเข้าสู่ ช่วงของการทำงานนะครับผมก็ขอให้ประชาชนนะครับที่พักผ่อนกันเต็มที่ก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมาลุยงานกับ บรรยากาศนะครับที่อากาศตอนนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าวกันมากเลยทีเดียวเพราะตอนนี้ อุณหภูมิเนี่ยแตะไปที่ สี่สิบกว่าองศาเลยทีเดียวยังไงก็ขอให้ประชาชนนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับส่วนพบกับผมได้ใหม่สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับกับการชมข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ